สวัสดีจ้า เป๊ะเวอร์ไหม2 ทุ่มก็คือ2 ทุ่ม เป๊ะเวอร์ มาค่ะ วันนี้2 ทุ่มเป๊ะคือเป๊ะนะคะ ระหว่างรอหวยลาว นะจ๊ะ มาบังเฮเฮ บัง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 เฮมา เอาแล้ววะ งานนี้แล้ววะ สำหรับรัฐบาลตัดสูตรให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัดเลขให้หมดเรียบร้อยแล้ว นะคะ รัฐบาล คนดูหวยลาวแน่เลยอ่ะไม่มารัฐบาลฉันเลยอ่ะ รัฐบาล พิมพ์ตามนะคะ3มี3 5 8 9ไม่มา ปังปุริเย กระทืบหน้าได้เลย ถ้าไม่มา ถ้า3หนูให้เด่นสา4ตัวขนาดนี้ถ้ามันไม่มานะ ถ้าใครจะเอาไปจับได้นะคะ ถ้าใครจะเอาถ้าใครคิดจะเล่นหลักไหนเอาไปจับได้ถ้าไม่มาเนี่ย ถีบหน้าเลย3 5 8 9เนี่ยถ้ารัฐบาลไม่มี3ไม่มี5ไม่มี8มี9 3ตัวขนาดนี้ถ้าไม่มาละออกเลยลาออกเถอะ จริง จริงอะรัวหัวใจขึ้นมาให้ด้วยนะคะจริงถ้า3 4หาง4ตัวนั้นไม่มาน่ะหนูลาเลยหนูลาบ๊ายบายเลยนะ มา3มา5มา8มา9มาแต่งวดนี้ รักเลยนะ แต่จริงๆแล้วมันไม่มีใครหรอกเนาะที่จะมาวิ่ง4ตัว ใครวิ่งนี่คือป่วย วิ่งไม่ได้นะลูกวิ่ง4ตัวหนูวิ่งยังไงหนูวิ่งหมดบ้านหนูก็ถูกแต่หนูไม่ได้กำไร นะคะแต่เจเนี่ย รักตัวนี้มาก รัก3ตัวเนี่ย3 5 8เนี่ยแต่9ไม่ค่อยรักพวกเนี่ย9เราตัด เนี่ย9ตัด เพราะฉะนั้นแล้วเหลือ3 5 8น่ากลัวมาก3 5 8นะคะ3 5 8คือน่ากลัวน่ากลัวมากเลยนะ3 5 8อ่ะเอาเลย เพราะฉะนั้นแล้วงวดนี้ เลือก3กับ5 8เก็บไว้ก่อน8เก็บไว้ก่อนรัฐบาลนะคะมา ไปต่อ ตัวแรก รัฐบาลงวดนี้ รัฐบาลไทย วันที่16พรุ่งนี้นะคะเดือน3ปี64เด่น3 5 3กับ5มาล้านเปอร์เซ็นต์ งวดที่แล้วฟัน7ฟันเลย ฟัน5หนูฟัน5บนเน้นที่บนลองที่ล่าง ตัวแรกค่ะ อ่ะ ตัวแรก ขออนุญาตสักครู่ อ่ะ ตัวแรกค่ะ อ่ะพิมพ์ให้ด้วย ไอสัตว์คิดว่าออกอะไรเห็นโชว์มาพร้อมกันเลยกูตกใจหมดอ่ะตัวแรกค่ะ หนูฟัน5บน ลงช้าเปล่าคะลงเช้าเปล่า ลงเช้าเปล่า อะไรวะลงช้า อ่ะตัวแรกค่ะ ใครกดแชร์นะหนูขอให้ทุกคนกดแชร์ให้หนูด้วยนะคะตัวแรกค่ะพิมพ์ขึ้นมาเลย5005ไม่ทราบว่าเลขนี้ไม่รู้ว่าปิดไปหรือยังรอเลขประมูลด้วยงวดที่แล้วเลขประมูลให้74หวยออก73ออกสลับเฉียดตลอดค่ะ เอาให้พิมพ์ค่ะ ให้พิมพ์ก่อนค่ะ กดแชร์ด้วยนะคุณแม่ขาขอบพระคุณค่ะที่กดแชร์นะคะ ถ้าไม่มา3ตัวนี้ลาบวชเลยนะ และตัวนี้จะบอกว่าบอกไว้ตั้งแต่ต้นเดือนเลย นะคะสำหรับ3003พิมพ์0330ขึ้นมาค่ะ หนูบอกเจ๊บอกไว้ตั้งแต่ต้นเดือนเลยก็ว่าได้นะสำหรับ3003พิมพ์033พิมพ์3003มาค่ะ อันเนี้ยจำได้ว่าบอกไว้ตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยนะคะรอกรีดค่ะเจ๊4ลูกแล้วเหลือ4ลูกอ่ะพิมพ์0330ค่ะ อันนี้บอกไว้ตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยนะคะสำหรับ3003อ่ะ นะคะอันนี้คือบอกไว้ตั้งแต่ต้นไลฟ์เลย สำหรับ3003ตัวนี้เจ๊ซื้อเยอะเพราะว่าเป็นเลขที่เจ๊ไปทำบุญมาได้ด้วย นะคะ อันนี้ซื้อเยอะจะบอกว่ามันเป็นเลขที่ไปทำบุญมาด้วยนะคะ จะบอกว่าซื้อเยอะนะคะ พิมพ์3003ขึ้นมาให้ด้วยค่ะ จุกจุกยั่วๆนะคะ เลิศจบนะ ลูกสุดท้ายได้ระหว่างรอลุ้นอยู่แล้ว31ค่ะ31ค่ะ31ค่ะ3113ค่ะ3113พิมพ์ขึ้นมาให้ด้วยค่ะ
ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงแถลงข่าวต่อไปอาโมงทีเดียว โดยเกี่ยวถึงเชียงในบาง
ออกบ่ป่าเอามาใส่โอ้ยอะไรหนูงง เจ๊กรีดลำโพงแตกเลยค่ะ3113พิมพ์ขึ้นมาค่ะรอลุ้นหวยลาวแป๊บหนึ่ง ลูกสุดท้ายแล้ว เร็วๆเร็วเดี๋ยวจะไปเม็ดเดียวแล้ว3113ค่ะอายุตัวเองกำลังเข้าอ่ะเร็วๆเร็วๆจะไปลุ้นหวยลาว อ่ะหนูฝากทุกคนช่วยกดแชร์ด้วยนะคะอ่ะ หนูก็อึดอัดแล้วหนูก็ไม่ชอบ เป็นคนใจร้อนด้วยอ่ะ capture ค่ะ capture ค่ะ capture ค่ะ งวดนี้ถูกแล้วมาต่อแต้มบุญได้นะ ทอดผ้าป่าสามัคคีนะคะรายได้สมทบทุนสร้างอุโบสถนะคะ อ่ะ capture แล้วกด5ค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 ่ะขอให้งวดนี้เข้าติด ของงวดนี้5มานะคะ งวดที่แล้วเราฟัน7และเจาะเน้น73งวดนี้ขอให้5มาใคร capture แล้วกด5ค่ะ capture แล้วกด5ให้ด้วยช่องทางการซื้อปักหมุดไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครจะซื้อจะแทง สามารถจิ้มลิงก์ที่หนูปักหมุดได้เลย add ไลน์ไปแล้วส่งเลขส่งโพยโอนเงินได้เลยนะคะซับมงคล capture กด5กด5ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยวันสวยคืน capture แล้วกด5ค่ะ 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 ใคร cap แล้ว กด5เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เลขประมูลค่ะ รวบเลยนะคะ รวบเลย
อะไร
500ตัวค่ะ
ให้ดีเนี่ยย้ำเคี้ยวได้
อะไรวะ 500ตัว
เรื่อง ห้าหลังกันที่ ยกนี่ นี่กดข้างกด
ออมสินค่ะไปเลยนะคะไม่รอแล้วค่ะแยกย้ายค่ะ ใครที่ไม่ดูก็บอกว่าไม่เป็นไรนะ ไม่เห็นค่ะ ถ้าเลขเข้าก็อย่ามาบอกว่าไม่เห็นค่ะไม่ได้ตามค่ะเสียดายค่ะแล้วแต่เลยนะคะออมสินกด8ค่ะงวดที่แล้วออมสินวิ่งรูด6กับ9ฟันที่9นะคะเกือบแตก3ตัวงวดที่แล้วงวดนี้ฟัน8ค่ะออมสินแคปแล้วกด8ค่ะ ออมสินแคปแล้วกด8ค่ะ ออมสินแคปแล้วกด8ค่ะ ไม่แชร์ก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องแชร์แล้วค่ะพอแล้วจ้า เดี๋ยวแชร์มากไม่ได้เดี๋ยววีนเดี๋ยวโดนเหวี่ยงนะฮะ เดี๋ยวเฟซเขาเหวี่ยงนะฮะ โอเคเนาะ โอเคค่ะต่อไปค่ะเลขประมูลค่ะ ต่อไปเลขประมูลค่ะ capture แล้วกด87ให้ด้วยค่ะ ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรค่ะไม่ใช่ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะโอเค แยกย้าย นะคะ
ฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ